ครับ พบกันในช่องเสถียรแชร์แนลนะครับ นะครับ พบกันแล้วนะครับ วันนี้ วันที่ วันนี้ตรงกับวันที่สามนะครับ ตรงกับวันที่สามเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้เราก็มาดูวัวนะครับ ซึ่งทองขาวนะครับได้คลอดลูกมาแล้วนะครับ ทองขาวได้คลอดลูกมาแล้ว ที่ยืนอยู่ข้างๆนี่ก็คือลูกเขาเหมือนกันนะครับ เป็นวัวสายชาโลเล่นะครับ แต่วันนี้เขามีลูกเพิ่มมีสมาชิกใหม่เพิ่ม หนึ่งตัวนะครับ โน่นนะครับ รู้สึกมันจะห่วงลูกนะครับ ทองขาว จะห่วงลูกนะครับ นะครับห่วงลูกน้อย วันนี้ผมได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ ผมตั้งชื่อเขาใหม่นะครับ นะครับ ตั้งชื่อเขาให้ใหม่นะครับ เขาชื่อว่ามีตังนะครับ มีตังนะครับ นี่ มองไม่เห็นชัดนะ นี่แหละครับ นี่แหละ มีตัง นี่นะครับ มีตัง นี่นะครับ มีกระตังนะครับ เกิดจากทองขาวนะครับ แม่เขาตัวนี้ นี่นะครับ แม่เขาลูกเขา นี่นะครับ ลูกเขา ตั้งชื่อแล้วนะครับ ชื่อมีตังนะครับ เกิดจากพ่อตัวไหนหรือเปล่าครับ ก็ขอโทษวิไลฟาร์มด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับ อ่า นี่นะครับพ่อ อ๋อ มองไม่เห็นชัด นะอันนี้พ่อของเขานะ พ่อของเขานะครับ มาทดอนะครับ มาทดอ มาทดอแกนแชมป์นะครับ มาทดอแกนแชมป์นะครับ ศูนย์น้ำเชื้อของวิไลฟาร์มนะครับ นะครับ วิไลฟาร์ม วิไลฟาร์มนำเสนอนะครับ นี่นะครับ มาทดอแกนแชมป์นะครับ นี่เลยนะครับ แสงข้าวเอออย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มาทดอ มาทดอแกนแชมป์นะครับ ศูนย์น้ำเชื้อของวิไลฟาร์มนะครับ ต้องขออนุญาตทางวิไลฟาร์มด้วยนะครับ แต่ก็ มาโปรโมทนะครับมาโปรโมทให้ไม่ได้ ไม่ได้คิดค่าโปรโมทใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือเราเห็นว่า เชื้อของเขาครับเอามาผสมของวัวเรานะครับ ให้ลูกออกมาสวยงามดีนะครับสวยงามดีมากนะครับ ยาวแข้งขาใหญ่นะครับ ยาวแข้งขาใหญ่นะครับ ได้อย่างนี้เลยนะครับเหมือนกับพ่อของเขาครับ นะครับพันธุกรรมคือพ่อทางพ่อของเขาส่งมาให้นะครับ ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ นะครับร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ แม่ของเขาเป็นวัว ทางไทยใหญ่ครับ <coughs> ที่บ้านผมเรียกว่าวัวพันธุ์ไทยใหญ่นะครับ นะครับ แต่เอาวัวพันธุ์มาผสมอย่างนี้ ก็ให้สายเลือดดีนะครับ นะครับ ก็ ตอนนี้คลอดมาแล้วได้สองวันนะครับคลอดวันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งเป็นวันแรงงานพอดีนะครับ วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อ่าเป็นวันแรงงานนะครับ ซึ่งทางเราก็ อ่าตอนที่คลอดกะว่านะครับกะว่า อ่าจะได้ถ่ายทำตอนที่แม่เขาคลอดให้ คลอดลูกออกมาพอดีอย่างนี้ไง พอดีตอนนั้นนะครับตอนหัวค่ำเนี่ยผมก็หิวข้าวเข้าไปกินข้าวแป๊บเดียวนะครับออกมาไม่ทันแล้วนะครับ มองออกมาอีกทีนึงลูกเขากินนมจวบๆแล้ว ไม่ทันแล้วนะครับอืมก็เลยได้ แต่ว่าเห็นแต่ลูกเขามากินนมแล้วก็เลยมาถ่ายทำนะครับที่ลงคลิปครั้งที่แล้วนะครับ แต่ว่าครั้งที่แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะตั้งชื่อว่ายังไง อ่า ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่ายังไงดีแต่ตอนนี้ อ่าเป็นวันดีนะครับก็เลยตั้งชื่อไว้เลยครับ ว่า มีตังนะครับมีตัง นี่นะครับ เขานอนอยู่นี่นะครับมีตัง มีตังมีตังนะครับอายุตอนนี้ก็ได้สองวัน นะครับสองวัน นะครับ เขา เขาชอบนอนมากเลยครับ ไม่ค่อยยืนเท่าไหร่ แต่ว่าแข็งแรงนะ วิทย์กระโดดโลดเต้นนะครับ วิทย์กระโดดโลดเต้นคงจะเห็นแม่กำลังกินอยู่ เกรงใจเลยไม่กินนม <laughs> นะครับ ปกติเขาก็วิ่งวิ่งแย่รอบนี่แหละครับเห็นเห็นพี่น้องเขาเยอะ เห็นพี่น้องเขาเยอะนะ เออนี่ เห็นทองแดง อ่าทองแดงนะครับ ตัวนี้นะครับทองแดง ทองแดงทองแดงตัวนี้นะทองแดงนะ อ่าทองแดงนี่ก็ท้องครับท้องได้สี่เดือนกว่าแล้ว กาลูกเขานี่นี่นี่นะครับบั้นท้ายเป็นอย่างนี้เลยนะ ลูกเขาชื่อเฮงเฮง เฮงเฮงนะครับเฮงเฮงนี่ก็ อาอายุนี่ก็จะได้ขวบแล้วนะครับ นะครับ อ่าเป็นลูกของพริกแดง ส่วนทองขาวเนี่ยคือเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นเป็นแม่ของมีกระตังเนี่ยเนี่ยครับ มีตังมีตังมีตัง นี่นะครับ มีตังแม่เขาคือตัวนี้นะ นี่นะ นี่นะครับนี่นะ แม่เขาก็อ้วนดีนะครับ ดูนมดิดูนมเต่งมากเลย นะครับ ดูนมเต่งมากเลย นี่นะแม่ของเขานะ ผมเข้าใกล้มันก็ได้ครับปกตินี่ผมจับได้สบายมากเลยนะ แต่ช่วงที่เขาทอดคลอดมาเนี่ย ตรงที่ช่วงที่เขาคลอดมาเนี่ยเราอยู่ใกล้ไม่ได้นะครับ ถ้าอยู่ใกล้นี่ มันจะทำท่าว่าจะชนเราเลยนะครับ อืมหวงมากเลยแต่ว่าเอาหญ้าเอาอะไรให้กินนี่ได้อยู่นะครับ เอาหญ้าอะไรให้กินนี่ได้อยู่ แต่ว่าเราถ้าเราจะไปจับลูกเขานี่ไม่ได้เลยนะ หวงลูกครับหวงลูก ปกติแล้วไม่ไม่มีอาการแบบนี้นะครับไม่มี ไม่มีที่ว่านั่นนะ นะครับ ดูลักษณะลูกเขาครับ อืมวัวอายุได้สองวัน ก็ นี่เลยครับ วัวอายุได้สองวัน นะครับดูแข้งขาเขาใหญ่นะ อ่าแข้งขาเขาใหญ่ ยังไม่ถึงสองวันดีด้วยซ้ำนะครับยังไม่ถึงสองวันดีเพราะว่าถ้าถึงสองวันมันก็ต้องเวลาทุ่มถึงสองทุ่มนู่นแหละครับ นะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเลยประมาณสี่โมง นะประมาณสี่โมง นะครับ นี่เลยนะครับนี่ลักษณะเป็นเขากำลังทำท่าเขานอนอยู่ผมไม่อยากรบกวนเขาครับ เมื่อกี้เขากระโดดวิดกระโดดแถวนี้แหละ <laughs> เป็นลูกของมาเทอดอร์นะครับอย่างที่ว่ามาเทอดอร์แกรนแชมป์นะครับ นะครับ ให้ลูกออกมาสวยอย่างนี้เลยนะ ให้ลูกมาสวยอย่างนี้นะ ลักษณะหูเหอ ขานะครับใหญ่นะครับขาใหญ่ โอกาสที่เขาโตขึ้นมาเขาจะ มีลักษณะว่าให้ สิ่งที่ดีๆออกมาครับ เนื้อหนังนะครับ นี่ครับพ่อเขา มาเทอดอแกนแชมป์นะครับสวยมากนะครับมาเทอดอแกนแชมป์ นะครับมาเทอดอแกนแชมป์นะ ยังไงยังไงก็ขอติดตาม ช่องของเรานะครับช่องเสถียรแชร์แนลนะครับ เสถียรแชร์แนลนะครับ เราก็จะมีคลิปมาออกมาเรื่อยๆนะครับทางด้านการเกษตรทางด้าน ช่างนะครับเพราะว่าผมนี่มีความรู้ทางด้านช่างไฟฟ้านะครับ แต่ตอนนี้ยัง ยังไม่ได้ออกอ่าเรื่องงานไฟฟ้าเลยนะครับ ผมมัวแต่ดูเรื่องการเกษตรอยู่ <laughs> นะครับ เรื่องการเกษตรนะครับดูแข้งขาดูแข้งขาของพ่อเขาอะ แข้งขาเนี่ยลูกเขาเลยได้แข้งขาใหญ่อะครับ เนื้อหนังก็ดีนะความยาวนะครับ ความยาวของพ่อเขามันส่งมาถึงลูกนะครับลูกเขาตัวยาวนะครับ นี่ได้อย่างนี้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อ่า อยากอ่าตอนนี้ก็คืออ่าเอาไว้แค่นี้นะครับ อ่าขอให้ติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับในช่องเสถียรแชนแนลนะครับ เราจะมิได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คำพูดใดวาจาใดที่ มันไม่เพราะก็ขอโทษ ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ